เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นนะครับ ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยนะครับ เราจะลบคลิปออกให้ทันทีครับ สวัสดีครับ พบกับช่วงบ้านมือสองราคาประหยัดอีกแล้วนะครับผมคัดสรรบ้านดีๆมาให้ท่านได้เลือกซื้อเลือกชมกันทุกวันนะครับ คลิปนี้เป็นบ้านเดี่ยวนะครับผมโซนสันผักหวานนะครับ อยู่ถนนเส้นเลียบริมน้ำปิงนะครับผมการเดินทางก็สะดวกสบายนะครับ หลังนี้ห่างจากถนนหลัก4เลนเพียงแค่ 3 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับผมราคาดีๆนะครับ แล้วยังมีเงินเหลือสูงสุดถึง 300,000 บาทเลยนะครับผม หลังนี้ราคา 1,290,000 บาทนะครับ พื้นที่ใช้สอยกว้างขวางนะครับผมเป็นบ้านแปลงมุมด้วยนะครับ มีพื้นที่ 34 ตารางวานะครับผม ตัวบ้านมี 2 ห้องนอนนะครับ 1 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว มีโถงรับแขกนะครับผมสามารถจอดรถได้ 2 คันเลยนะครับ สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับผมตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยนะครับ ภายในบ้านก่อฉาบปูกระเบื้องอย่างดีนะครับผม ตัวบ้านไม่ทรุดโทรมนะครับ ผมต่อเติมข้างบ้านให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมทำประโยชน์ได้อีกมากมายเลยนะครับ ข้างบ้าน ที่สำคัญมีเงินเหลือสูงสุดถึง 300,000 บาทเลยนะครับ หลังนี้คุ้มๆครับผม ครับภายในห้องครัวนะผมมีเคาน์เตอร์ครัวซิงค์ล้างจานให้พร้อมนะครับ ผมสนใจก็ติดต่อเข้าไปได้นะครับ เบอร์โทรใต้คลิปเช่นเคยครับผมถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอคลิกที่ชื่อคลิปได้เลยนะครับ เบอร์โทรรายละเอียดจะเด้งขึ้นมานะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ หากคุณชื่นชอบเรื่องราวความบันเทิง สาระความรู้ เรื่องแปลก เรื่องหลอนรอบโลก อย่าลืมเข้าไปกดไลค์ กดติดตามช่องใหม่ของเราด้วยนะครับ ลิงก์ของช่องอยู่ใต้คลิปเช่นกัน แล้วคุณจะไม่พลาดเรื่องราวเด็ดๆที่มีมานำเสนอทุกวัน